นั่นแหละครับอย่างช่วงที่แล้วผมบอกไปแล้วว่าผมมีปลาเดี๋ยวเราเอาไปย่างกันก่อนครับ โอ้โห บรรยากาศที่ไม่เหมือนในศาลาริมน้ำครับท่านผู้ชมอยู่กันกลางแจ้งแบบนี้เลยแล้วก็ลมโชยๆอย่างนี้โดยเฉพาะลมโชยๆอย่างนี้จุดเตาย่างแบบนี้สนุกเลยครับเพราะลมช่วยเป่าให้ถ่านเนี่ยร้อนเร็วขึ้นด้วยเดี๋ยวเราย่างอันนี้ระหว่างที่เรารอปลาเนี่ยผมเตรียม มะม่วงครับทำยำมะม่วงราดบนตัวปลาครับ มะม่วงก็อมเปรี้ยวหน่อยได้นะครับ จะใช้2แบบก็ได้นะครับเป็นมะม่วงมันกับมะม่วงเปรี้ยวผสมกันก็ได้หรือจะใช้เขียวเสวยซะทีเดียวเลยก็ไม่แปลกครับใช้ได้ แต่ว่าเราต้องการความกรอบนั้นเพราะมะม่วงจะต้องไม่ใช่มะม่วงที่ค่อนข้างจะไปสังสุกนะครับมะม่วงจะต้องกรอบ ก็คือ แก่กรอบนะครับแล้วก็เอามาซอย เดี๋ยวผมก็จะซอยจากมะม่วงที่เราฝานเอาไว้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้แล้ว เรียงสักหน่อย จะได้ซอยเป็นแผ่นสวยๆเป็นชิ้นสวยๆก็ซอยเฉียงนิดนึง ซอยเฉียงเป็น เส้นเท่าๆกันนะครับไม่ต้องยาวมาก แล้วก็เราทำเป็นยำเพื่อที่จะราดบนปลาย่างของเรา เราได้แล้วมะม่วงเรา มีหอมแดงนิดหน่อยครับ ซอยตามยาวบางๆ พริกขี้หนูสวนเล็กๆซอยบางๆลงไปในนี้ด้วย จะใส่ลูกโดดก็ได้นะครับถ้าชอบแบบเป็นเม็ดๆเลยแต่ว่าซอยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้กลิ่นหอมดีครับเราก็ได้ของเราแล้วเราก็ใส่ลงไปใน โบที่จะทำยำเรา แล้วผมก็จะมีน้ำยำท่านผู้ชมครับน้ำยำเราก็จะมีน้ำปลาน้ำเชื่อมแล้วก็น้ำมะนาวครับอัตราส่วน2 2 1นะครับก่อนที่จะใส่ลงไปเดี๋ยวผมไปดูปลาก่อน ว่าเขาสุกแล้วยังครับ ท่านผู้ชมครับเวลาดูปลาที่จะสุกเนี่ยเราถ้าแตะแล้วร้อนมือนักเราก็แตะอย่างนี้นะครับดูว่าพอเขาแข็ง กดไปแล้วยวบแล้วแข็งเนี่ยก็จะรู้ว่าปลาเริ่มสุกแล้วมียิ่งกดไปแล้วมีน้ำใสๆออกมานี่แสดงว่าสุกครับแต่กดลงไปแล้วน้ำไม่ออกมาเลยไม่ชื้นเลยเนี่ยยังแห้งอยู่แสดงปลาข้างในยังดิบอยู่นะครับอันนี้รอสักครู่ เอาละ ปลาเราได้แล้วชาติตัวหนึ่ง
หมอเตรียมจานเลยนะครับ
เอาไปเตรียมจานไป เราก็เอาหนังปลาออกซะ บางทีส่วนที่ไหม้เนี่ยเราอาจจะบอกว่าแหมมันไม่น่าที่จะกินเลยเราก็ขูดมันซะ ไหนอีกตัวอยู่ไหนชาติคีบมาดิเอาสองตัวเลย
ครับ
น้ำยำครับเดี๋ยวเราน้ำยำใส่ในมะม่วงกับหอมแดงและพริกที่เรา ปรุงเอาไว้ ผมขอมะนาวเพิ่มอีกหน่อย สักชิ้นหนึ่งเพื่อ กลิ่นหอมครับ เสร็จน้ำยำเราก็จะมาราดตรงนี้ เมนูบ้านทุ่งแบบนี้ท่านผู้ชมครับอยู่ในสวนแบบนี้ต้องเป็นเมนูที่ ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากมากแล้วก็ได้อรรถรสของความสดของปลาที่ได้จากตลาดท่านผู้ชมครับปิ้งอย่างเดียวนะครับถ้าจะชอบโรยเกลือนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับผมแล้วเอาน้ำยำเป็นตัวประกอบให้เขามีรสชาติเพิ่มมากขึ้นแล้วข้าวสวยร้อนๆนะท่านผู้ชมครับโอ้โหเดี๋ยวไปชิมกันดูครับ ท่านผู้ชมครับปลาย่างของผมเสร็จแล้วพร้อมกับยำมะม่วงที่ราด บนตัวปลามาอย่างนี้เดี๋ยวต้องชิมหน่อยนะครับว่ามัน ให้รสชาติอะไรบ้างมันได้ความสดจริงๆนะครับจากอาหารทะเลที่เราไปตลาดมาเนี่ย ปลาที่สดท่านผู้ชมครับ ของสดเนี่ยท่านผู้ชมไม่ต้องทำอาหารเป็นก็ได้ไม่ต้องเก่งก็ได้เอาเตาจุดย่างปลาแบบที่ผมทำเนี่ยครับ ง่ายๆย่างปลาทิ้งเอาไว้แล้วเอามะม่วงซอยๆหอมแดงซอยพริกซอยแล้วก็น้ำยำน้ำยำก็คือน้ำปลา น้ำมะนาวน้ำเชื่อมแค่นี้เองท่านผู้ชมครับก็ได้เมนูที่อร่อยมากๆแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเป็นเมนูที่โอ้โหถูกแปรสภาพมาก่อนแล้วไม่ต้องกลัวเพราะว่าอาหารทะเลสดๆเนี่ยที่ไปพาท่านผู้ชมไปดูตลาด ถ้ามีชีวิตใกล้ๆตลาดสดท่านผู้ชมลองเข้าตลาดเดินไปดูนะครับและยิ่งถ้าท่านผู้ชมติดตามรายการยอดเชฟไทยมาตลอดเนี่ยจะได้เห็นเมนูที่ผมนำมาเสนอท่านผู้ชมแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนเนี่ยแล้วก็ท่านผู้ชมครับ ติดตามชมดูนะครับในช่วงนี้ของรายการเนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมไปดูวัตถุดิบดีๆแบบนี้แล้วนำมาปรุงอาหารกันเรียกว่าน่าจะตื่นเต้นสำหรับผู้ชมทีเดียวเลยครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับพักสักนิดนึงครับช่วงหน้าพบกับผมปรุงอาหารในห้องอาหารไทยศาลาริมน้ำของแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลครับสักครู่ครับ